สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกันเป็นประจำในเวลาเดียวกันนี้กับดิฉันจิรภาศรีตาบุตรนะคะประเด็นถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ค่ะร่วมพูดคุยกันถึงความสำคัญของพลังงานหมุนเวียนอย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์นะคะเราต้องยอมรับนะคะว่าแต่ละปีที่ผ่านมาความต้องการการใช้พลังงานในประเทศของเราค่อนข้างที่จะมีความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นในทุกปีจนกระทั่งมีการนำเข้าพลังงานในรูปแบบต่างๆทั้งถ่านหินน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติดังนั้นค่ะการให้ความสำคัญกับพลังงานหมุนเวียนถือว่าเป็นอีกหนึ่งพลังงานทางเลือกที่เราไม่ควรมองข้ามนะคะประเด็นในคืนนี้น่าสนใจและน่าติดตามอย่างมากแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาถอดสลักกันกับแขกรับเชิญของเราในเรื่องของความสำคัญของพลังงานแสงอาทิตย์กันนะคะส่วนช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งความสงบ ความดีงาม การรักษาศีลเป็นบุญกิริยาวัตถุ คือการทำบุญอีกอย่างหนึ่งที่จะละเว้นความชั่วการเบียดเบียน ย่อมเกิดกระแสแห่งความดี ความเมตตา ศีลห้าจึงเป็นศีลขั้นพื้นฐานที่จะให้มนุษย์อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติ ทุกครอบครัวมีศีลห้า อยู่ดีมีสุข สังคม ประเทศชาติ สงบ ร่มเย็น
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่าพลังของการตั้งคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยในประเด็นที่น่าสนใจนะคะ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานทางเลือกใหม่กับแขกรับเชิญของเรานะคะ ในช่วงเวลานี้ขอต้อนรับค่ะคุณวันดีกุลชรยาคงนะคะ ประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท SPCG จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนที่จะมาร่วมพูดคุยกับท่านประธานวันดีนะคะ วันนี้ดิฉันนะคะมีเรื่องราวดีๆ ความเป็นไปเป็นมาของทางบริษัท SPCG จำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำระบบการผลิตพลังงานไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์นะคะในส่วนของ
ใช่ค่ะ
การเป็นผู้นำแห่งแรกของประเทศไทย และเป็นผู้นำแห่งแรกในประเทศของอาเซียนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้จากสกู๊ปพิเศษนี้ค่ะ
บริษัท SPCG จำกัดมหาชน หรือ SPCG เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ธุรกิจหลักของ SPCG คือการเป็นผู้นำในการพัฒนาโซลาร์ฟาร์มเชิงพาณิชย์ แห่งแรกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และภูมิภาคอาเซียน โดยยึดหลักปฏิบัติงานภายใต้ปรัชญา Best Value Best Design Best Output SPCG เป็นบริษัทใหญ่ที่มีธุรกิจในเครือ 5 บริษัทคือ บริษัท Steel and Solar Roof จำกัด หรือ SSR บริษัท Solar Power Engineering จำกัด หรือ SPE บริษัท Solar Power Access จำกัด หรือ SPA บริษัท Energate ประเทศไทยจำกัด หรือ EGT บริษัท Solar Power จำกัด หรือ SPC ซึ่งมีบริษัทย่อย 36 บริษัท เพื่อพัฒนาโครงการโซลาร์ฟาร์ม 1 โครงการ ต่อ 1 บริษัทย่อย รวมมูลค่าการลงทุนกว่า 25,000 ล้านบาท บริษัทโซลาร์พาวเวอร์จำกัด หรือ SPC จึงถือเป็นธุรกิจหลักของ SPCG ดำเนินธุรกิจโซลาร์ฟาร์ม ซึ่งเป็นผู้นำในการพัฒนาโครงการโซลาร์ฟาร์มเชิงพาณิชย์ ขนาดใหญ่ที่สุดแห่งแรกในประเทศไทย และภูมิภาคอาเซียน SPCG มีแผนที่จะพัฒนาโซลาร์ฟาร์มทั้ง 36 แห่ง รวมกำลังการผลิตกว่า 250 เมกะวัตต์ แบ่งเป็น 34 แห่ง แห่งละ 6 เมกะวัตต์ และอีก 2 แห่ง แห่งละ 3 เมกะวัตต์ มูลค่าการลงทุนกว่า 25,000 ล้านบาท ให้แล้วเสร็จ ภายในปี 2556 หรือ R เป็นธุรกิจหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้นำในการผลิตจำหน่ายหลังคาเหล็กรีดลอน ผนังเหล็ก ด้วยมาตรฐานระดับสากล มาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า 20 ปี Steel and Solar Roof ผลิตหลังคาเหล็กให้กับบริษัท และสถานที่ยักษ์ใหญ่หลายที่ รวมทั้ง Challenger Hall เมืองทองธานี เป็นผลงานของ Steel and Solar Roof บริษัทในเครือ SPCG เช่นกัน บริษัท Solar Power Engineering จำกัด หรือ SPE ธุรกิจให้บริการออกแบบทางวิศวกรรม จัดหาอุปกรณ์ก่อสร้าง พร้อมทั้งก่อสร้างโซลาร์ฟาร์ม และให้บริการด้านการปฏิบัติการ การบำรุงรักษา การประมวลผล ให้แก่โซลาร์ฟาร์มทั้งในประเทศและต่างประเทศ บริษัท Solar Power Assets จำกัด หรือ SPA เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง บริษัท SPCG จำกัดมหาชน กับบริษัททองหล่อโฮมออฟฟิศจำกัด และผู้ถือหุ้นรายย่อย Solar Power Assets มีบริษัทย่อยจำนวน 2 บริษัทได้แก่ บริษัท AJ Technology จำกัด และบริษัททิพยนารายณ์จำกัด ที่มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ แห่งละ 3 เมกะวัตต์ ให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บริษัทเอเนเกตประเทศไทยจำกัด เป็นการร่วมทุนระหว่าง บริษัท SPCG จำกัดมหาชน บริษัทเอเนเกตจำกัด ในเครือของคันไซอิเล็กทริกพาวเวอร์และไทยไอจิเดนกิ เพื่อพัฒนาธุรกิจด้านการผลิต และระบบควบคุมไฟฟ้าแรงสูง และพัฒนาระบบสมาร์ทกริดในอนาคตต่อไป จากหลักการทำงานภายใต้ปรัชญา Best Value Best Design Best Output บริษัท SPCG จำกัดมหาชน จึงมุ่งเน้นผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นพลังงานสะอาด ปราศจากมลภาวะ ไม่มีวันหมด ลดโลกร้อน และสามารถมีรายได้จากการจำหน่ายคาร์บอนเครดิต ซึ่งพลังงานแสงอาทิตย์ ถือเป็นอนาคตของพลังงานในประเทศไทย
และนี่ก็คือความเป็นมาเป็นไปนะคะในฐานะที่เป็นผู้นำนะคะ ระบบการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เจ้าแรกในประเทศไทย แล้วก็เจ้าแรกแห่งประชาคมอาเซียนก็ว่าได้ ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเช่นเดียวกันนะคะก่อนอื่นคงจะต้องเรียนถามท่านประธานวันดีก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงสถานการณ์พลังงานในบ้านเราณช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรคะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะคะต่อประเทศของเราถ้าเราบอกว่าจะดูว่าประเทศไทยของเราซึ่ง
ค่ะ
มีทั้งหมด 77 จังหวัดในวันนี้นะคะประชากรกว่า
ค่ะ
67 ล้านคนเนี่ยเรามีกำลังการผลิตไฟฟ้าทั้งประเทศนะคะรวมกันกว่า 32,000 เมกะวัตต์นะคะ
อืมค่ะ
ซึ่ง กว่า 70% เนี่ยใช้แก๊สธรรมชาตินะคะจากอ่าวไทยของเรานะคะตอนนี้ยังไม่ได้ใช้จากที่ไหนแต่ว่ามันมีเรื่องสิ่งที่
ค่ะ
มีข่าวอย่างเสมอตลอดในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาว่าแก๊สปริมาณแก๊สในอ่าวไทยของเราเนี่ยจะล่อยหลอไปเรื่อยๆนะคะ
เริ่มจะหมดลงแล้วงั้น
แล้วก็เริ่มอาจที่จะต้องหมดไปภายใน
ค่ะ
5-7 ปีข้างหน้านี้นะคะ
อ๋อค่ะ
ก็แปลว่าเราต้องมีการนำเข้าแก๊สธรรมชาตินะคะเพื่อที่จะเข้ามาผลิตไฟฟ้าที่เราเรียกว่า
ค่ะ
LNG แก๊สนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็เราจะประสบปัญหาเพราะว่าราคาของ LNG เนี่ยมีราคาสูงกว่าแก๊สธรรมชาติเกือบเท่าตัว
อ๋อค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้า ต้นทุนของเชื้อเพลิงที่สูงขึ้น
ค่ะ
นะคะ แน่นอนต้นทุนของการผลิตไฟฟ้าก็ย่อมที่จะสูงขึ้นด้วยนะคะ
สูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะคะของประเทศไทยนะคะที่ นำโดยท่าน นายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เปิดโอกาสนะคะให้ประชาชนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทุกครัวเรือนสามารถที่จะติดตั้งระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะไม่ว่าจะในรูปแบบที่จะใช้เองนะคะหรือว่าถ้าต่อไปในอนาคตท่านมีการรับซื้อนะคะด้วยอัตราพิเศษก็สามารถที่จะขายไฟกลับเข้าสู่ระบบได้นะคะแต่
ค่ะ นี่ ค่ะ อ๋อ
ในเมื่อวันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศเนี่ยเราในฐานะประชาชนทั่วๆไป
ค่ะ
ก็สามารถที่จะซื้อระบบการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ติดตั้งบนหลังคาบ้านเรานะคะแล้วก็กลางวันไม่ใช่กลางวันนะคะตั้งแต่เริ่มเช้าเนี่ยนะคะจนกระทั่งเย็นเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
แผงเซลล์แสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาบ้านเราเนี่ยก็จะทำการผลิต
อืม
ไฟฟ้านะคะแล้วก็ผลิตไฟฟ้าก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสตรงก่อนนะคะแล้วก็มีเครื่องแปลงไฟแปลงให้เป็นกระแสสลับนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สู่ เครื่องควบคุมไฟในบ้านของเรานะคะแล้วก็จ่ายให้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดที่อยู่ในบ้านในเวลากลางวันทั้งหมดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เราพูดง่ายๆว่าถ้ามีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในเวลากลางวันทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะออกแบบการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อจ่ายให้แก่เครื่องใช้ไฟฟ้าลดค่าไฟรายเดือนได้เลยนะคะ
โอ้โฮอันนี้คือข้อดีนะคะ
อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะแล้วก็เป็นรูปแบบใหม่ก็ต้องบอกว่าถ้าในประเทศอาเซียนเนี่ยเราคงจะเป็นประเทศแรกนะคะที่รัฐบาลใจกว้างนะคะให้ประชาชนสามารถที่จะผลิตไฟฟ้าใช้เองนะคะแล้วก็ในอนาคตอาจขายได้ด้วยนะคะซึ่งในการนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆของประเทศไทยนะคะแล้วก็ในประชาคมอาเซียนนี่ก็ต้องบอกเป็นประเทศแรก
ค่ะ อื้อฮือ ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะนะคะคือที่ผ่านมาถ้าพูดถึงการพัฒนานะคะในเรื่องของศักยภาพเกี่ยวกับเรื่องราวของพลังงานแสงอาทิตย์บ้านเราเองถ้าเปรียบเทียบกับต่างประเทศเนี่ยนะคะมันมีความแตกต่างกันอย่างไรคะ
นะคะ โอ้อันนี้ต้องยกให้ประเทศไทยเลยนะคะ
ค่ะ
คือในช่วงตั้งแต่ปี 2553 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือเราประเทศไทยได้มีการพูดง่ายว่า SPCG เนี่ยได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในเรื่องของการพัฒนาการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์
อืม
อันนั้นคนละรูปแบบนะคะตะกี้ที่พูดถึงเนี่ยคือ
ค่ะ
solar roof นะคะแต่ว่าใน
อาค่ะ
5-6 ปีที่แล้วเนี่ยคือโซลาร์ฟาร์ม
เอออันนี้ที่เราเริ่มต้นเนี่ยนะคะอา
ที่เราเริ่มต้นนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอย่างเรียกว่า ไม่ต้องอธิบายทุกคนก็จะรู้จักว่าการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะแล้วก็
ค่ะ
SPCG เองวันนี้ก็เป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการลงทุนไปกว่า 24,000 ล้านเพื่อพัฒนาโครงการโซลาร์ฟาร์มทั้งหมด
ค่ะ
36 แห่งนะคะ
อ๋อ
ใน 10 จังหวัดทั่วภาคอีสานนะคะมีกำลังการผลิตรวมกันกว่า
ค่ะ
160 นะคะเมกะวัตต์แล้วก็ตอนนี้ก็ทุกโครงการก็ operate เรียบร้อยแล้วคือทำงานนะคะสามารถที่จะผลิตไฟฟ้าส่งเข้าสู่ระบบของการไฟฟ้าได้ทุกวันนะคะ
ค่ะ อ๋อ
365 วันต่อปีนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโครงการที่1เนี่ยคือตั้งแต่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เราก็
ประสบความสำเร็จแล้ว ค่ะ
มีประสบความสำเร็จยิ่งกว่านั้นอีกนะคะว่าจากโครงการโซลาร์ฟาร์มที่เราได้พัฒนาไปเนี่ยเราได้ไปขึ้นทะเบียนนะคะที่United
ค่ะ
Nations นะคะ
อืม
Framework Climate Change คือเขาย่อมาว่า UNFCCC นะคะแล้วก็ให้
ค่ะ
มีคาร์บอนเครดิตนะคะออกมากว่า 200,000 หน่วยนะคะหรือ 200,000 ตัน CO2 ต่อปี
ค่ะ
200,000 ตันนะคะ CO2
ก็เป็นจำนวนมหาศาล
เป็นจำนวน equivalent นะคะ
ค่ะ
200,000 ตัน CO2 ต่อปี อันนี้เป็นโครงการแรกของประเทศไทยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ต้องบอกว่าของโลกด้วยที่ได้ Gold Premium นะคะ
อ๋อ
แล้วก็ในการนี้เนี่ยทำให้ United Nations ได้เลือกประเทศไทยนะคะ แล้วก็ได้เลือกให้ ตัวดิฉันเองเป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง
นี
ในเรื่องขอ่ง climate change นะคะ ก็จะมีการไปรับรางวัลเดือนธันวาคมที่เปรูค่ะที่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่จะกลับมานะคะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องของการใช้พลังงานหมุนเวียน
ค่ะ โอ้โฮ
พลังงานทางเลือกทุกรูปแบบนะคะ
อืม ค่ะ
เพื่อลดการนำเข้าพลังงานเชื้อเพลิงนะคะ ลดการสูญเสียเงินตราต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ก็เป็นพลังงานที่สะอาด ไม่มีมลภาวะนะคะ
ค่ะ
ไม่มีต้นทุนค่าเชื้อเพลิงนะคะ
ไม่มีวันหมดด้วย
ไม่มีวันหมดนะคะ แล้วก็มีเป็นสินค้าที่ให้การรับประกันคุณภาพถึง
ค่ะ
25 ปี
อันนี้แหละค่ะคงจะต้องมาขยายความให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบในช่วงหน้าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมฟังแบบนี้แล้วอยากจะทดลองโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้ประกอบการนะคะหรือว่าในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวเนื่องกับภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนต่างๆอย่างเมื่อสักครู่นี้ดิฉันได้ฟังจากท่านประธานวันดีก็บอกว่ามันช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ที่จะต้องใช้ไฟทั้งวันเป็นระยะเวลานานๆต่อเนื่องกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาขยายความกันต่อนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทย เพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ครั้งเดียวได้ทั้งเที่ยวทั้งเชียร์กีฬาชายหาดสุดมันในมหกรรมกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ 4 ริมชายหาดจังหวัดภูเก็ต 14-23 พฤศจิกายนนี้ ร่วมแสดงพลังสามัคคี ร่วมชม ร่วมเชียร์ และร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับมหกรรมกีฬาของชาวเอเชีย ชมการชิงชัยกีฬาชายหาด 26 ชนิดกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ 4 มหกรรมกีฬาของคนเอเชีย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับท่านประธานวันดีนะคะท่านประธานจากบริษัท SPCG จำกัดมหาชนค่ะ ขอขยายความสักนิดนึงได้ไหมคะ คือพูดเมื่อสักครู่นี้อาจจะเห็นภาพพอลางๆละแต่ถ้าเห็นภาพชัดเจนก็คือในส่วนของระบบ Solar Roof อันนี้แหละต้องขยายความค่ะว่ามันคืออะไรยังไงคะ
ค่ะก็คือคอนเซปต์เดียวกันเลยนะคะกับความสำเร็จที่เราได้พัฒนาโครงการโซลาร์ฟาร์มเนี่ยก็คือการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ในเวลากลางวันเพื่อเอาไปสู่ภาคจำหน่ายใดๆก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราก็ทำสเกลให้เล็กลงนะคะก็คือเอามาแปะบนหลังคาบ้านของท่านนะคะเหมือนอย่างบ้านคุณโอแบบนี้นะคะก็คือตามพื้นที่ของหลังคาแล้วก็ความพูดง่ายๆความเหมาะสมในเรื่องของค่าไฟฟ้านะคะ
ค่ะ นี่แหละ <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้ามีค่าไฟฟ้าประมาณสัก 5,000 บาทเนี่ยนะคะก็จะสามารถลดได้สัก
ค่ะ
2,000 3,000 บาทต่อเดือนนะคะ
โอ้ก็เยอะนะคะเยอะ
แล้วก็ถ้ามีสัก 8,000 ก็อาจจะลดได้สัก 3,000 4,000 บาทต่อเดือนนะคะก็จะมีขนาดต่างๆคือ
ค่ะ
SML นะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ SPCG Group ก็โดย SPR Solar Roof เนี่ยก็ได้จัดทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมา3ขนาดนะคะ
ค่ะ
ที่เราเรียกว่า SML นะคะแล้วก็เราก็จับมือกับพันธมิตรที่สำคัญนะคะคือ
นี่
Home Pro นะคะซึ่งมีทั้งหมดอยู่วันนี้กว่า
ค่ะ
70 สาขาทั่วประเทศนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็กำลังจะเปิดตัวงานใหญ่มากนะคะ
ค่ะ
ที่เมืองทองธานีในวันที่
ค่ะ
14 พ
พฤศจิกายนค่ะ
ฤศจิกายนนี้นะคะแล้วก็ ในคอนเซปต์ที่เรียกว่า Home Pro Expo นะคะ
อืมค่ะ
เราก็จะมีพูดง่ายๆรถกระหน่ำเลยนะคะเพื่อเป็นการเปิดตัวให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้ามา
อืม
เลือกใช้ Solar roof ขนาดต่างๆนะคะที่เหมาะสมก็คือ
ค่ะ
concept ก็ง่ายๆ แปะบนหลังคาบ้าน ติดตั้งบนหลังคาบ้าน ใช้เวลาติดตั้งประมาณสักครึ่งวันนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะมีไฟฟ้าใช้เองได้ ประหยัดค่าไฟได้นะคะ
ค่ะ
ในบ้านหลักการก็ง่ายๆเลยทำ
ค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะขั้นตอนการทำงานของ
ค่ะ
Solar Roof คือพอแสงสว่างคือพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บ
มีแสงอาทิตย์ขึ้นปุ๊บก็ผลิตไฟทันทีก็คือลดค่าไฟฟ้าปุ๊บนะคะ
อา ค่ะ
ติดปุ๊บลดปั๊บนะคะ อันนี้เราใช้ concept แล้วก็คือใช้
ค่ะ
concept 8 ปีคืนทุน
อืม
25 ปีของการรับประกันผลิตภัณฑ์นะคะแผงเซลล์แสงอาทิตย์
ค่ะ
แล้วก็ 2 ปีนี้เราให้บริการนะคะ คือไปตรวจเยี่ยมทุก 6 เดือน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ
ค่ะ
ผู้ติดตั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ตอนนี้เราก็มีลูกค้าในมือกว่า 200 หลังคาเรือนนะคะ ซึ่งในการนี้ก็สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าระบบการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์สามารถช่วยลดค่าไฟฟ้าภายในครัวเรือน
อ๋อค่ะ
อย่างน้อยก็ต้องมี 30-35% นะคะของบิลค่าไฟที่จ่ายรายเดือน
อื ม ค่ะนะคะซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆสำหรับกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าแม้กระทั่งในส่วนของบ้านนะคะของคุณผู้ชมแต่ละท่านเองเนี่ยนะคะก็ถ้าเกิดว่าสนใจจะต้องติดต่อได้อะไรยังไงคะท่านประธาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อันนี้ก็ติดต่อที่ Home Pro นะคะ
ค่ะ
ที่ call center ของ Home Pro ทุกสาขานะคะก็จะเข้าสู่ระบบการบริการของ
อ๋อ
Home Pro ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอัตโนมัติเลยนะคะ
ค่ะ
ทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เข้าสู่ www นะคะ dot ของ Solar Power Roof นะคะ
ค่ะ
.co.th อันนี้ก็จะหรือ www.spcg.co.th นะคะ อันนี้ก็จะสามารถติดต่อเดี๋ยวเราก็จะสามารถให้บริการได้นะคะ
ค่ะ อืม
นี่ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ก็ต้องถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อตอบสนองนโยบายภาครัฐที่อยากจะมุ่งเน้นให้
ค่ะ เราเนี่ยประหยัดพลังงาน
ทุกครัวเรือนนะคะ
<chuckles>
ในกรุงเทพมหานครในประเทศไทยนะคะ ได้ช่วยรัฐในการลดการใช้ประหยัดค่าไฟฟ้านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลดการสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ๆ ลดการใช้แก๊สนะคะ แล้วก็คือลดการสูญเสียเงินตราต่างประเทศ และที่สำคัญก็คือเป็นพลังงานที่สะอาดมากนะคะ
อืม
ทุกหน่วยไฟฟ้าที่คุณโอผลิตได้จากพลังงานแสงอาทิตย์ก็เท่ากับครึ่งกิโลของ
ค่ะ
CO2 ที่ลดลงคือลดสภาวะโลกร้อนนะคะ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากในอนาคตของเราคือภาวะวิกฤตจาก
ค่ะ
สภาวะโลกร้อนเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพายุภัยธรรมชาติต่างๆ
เนาะภัยธรรมชาติใช่ค่ะ
ทั่วโลกนี่เราเจอกันมากมายนะคะ
ค่ะ
ในวันนี้ทุกคนก็ต้องมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยลดสภาวะโลกร้อน
ค่ะ อืม
ลดค่าใช้จ่ายของตัวเองในด้านไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ติดตั้งพลังงานสะอาด ซึ่งจะมีอายุการใช้งานกว่า 50 ปี รับประกันถึง 25 ปี
นี่ โอ้โฮก็ใช้กันจนถึงชั่วลูกชั่วหลาน
ใช่ค่ะ สามารถที่จะส่งผ่านเป็นมรดกได้นะคะ
นะคะ
แล้วเราก็มีใบรับประกันให้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการบริการไปตรวจเยี่ยมให้ถึง
ค่ะ
2 ปี แล้วก็มีการให้บริการในเรื่องตรวจค่าพลังงานที่ผลิตได้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็จะมีการส่งข้อมูลให้ทุกเดือนนะคะ แล้วก็คุณโอก็สามารถที่จะดูในแอป นะคะว่าวันนี้ผลิตไฟไปเท่าไหร่นะคะต่อไปลดการเล่นไลน์ดูค่าไฟฟ้าที่เราลดลงได้นะคะ
นี่ ค่ะ นี่ <laughs> นะคะเป็นการช่วยชาติ
ค่ะ
ได้โอ้โหหลายทางเลยประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยช่วยเราด้วย
ช่วยตัวเอง ช่วยตัวเองนะคะประหยัดเงินในกระเป๋าช่วยชาตินะคะแล้วก็ช่วยสังคมและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะนะคะทีนี้นะคะอยากจะให้ทางด้านของท่านประธานวันดีค่ะได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะให้เปิดรับข้อมูลนะคะหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆนะคะซึ่งก็แน่นอนว่าแต่ละท่านก็อาจจะมีความคิดนะคะที่มีความเห็นต่างกันไปบ้างแต่ทีนี้เนี่ยนวัตกรรมสิ่งนี้เนี่ยมันมีข้อดีอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้อยากจะให้เชิญชวนสักนิดนึงให้คุณผู้ชมได้ลองมาสัมผัสกันดูบ้างสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะก็อยากจะขอกราบเรียนเชิญนะคะพี่น้องประชาชนนะคะที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีโอกาสในวันที่ 14 ถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนนะคะที่ Home Pro Expo ที่เมืองทองธานีนะคะ
ค่ะ อืม
ได้มีโอกาสอย่างน้อยก็ไปดูนวัตกรรม
ค่ะ
การผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อติดตั้งบนหลังคานะคะ
ค่ะ
ในรูปแบบของขนาด SML นะคะเลือกได้ใช้ได้ตามที่เหมาะสมนะคะแล้วก็รับโปรโมชั่นนะคะทั้งของแจกของแถมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งของแจกเนี่ยเราเป็นนวัตกรรมสุดยอดใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ <chuckles>
คือเป็นระบบที่เขาเรียกว่าระบบบริหารจัดการการใช้พลังงานในบ้านนะคะคุณโอสามารถจะรู้ได้ทันทีเดี๋ยวนี้เลยว่า
ค่ะ
วันนี้นะคะกำลังใช้ตู้เย็นใช้ไฟกี่หน่วย
real time เลยนะคะ ค่ะ
air condition ใช้ไฟกี่หน่วยนะคะเพื่อจะได้บริหารจัดการให้ลดค่าใช้จ่ายทางด้านไฟฟ้าด้วยตัวเองนะคะ
เออ ค่ะนะคะ
อันนี้เป็นเครื่องวัดนะคะแล้วก็โชว์ได้ในคอมพิวเตอร์แล้วก็ดูได้ทางมือถือนะคะอันนี้จะมีครั้งแรกนะคะในประเทศไทยแล้วก็ถ้าใครซื้อ
โอ้โฮ
Solar Roof ในงาน Home Pro Expo จะได้แถมฟรีเลยนะคะ
ค่ะนะคะโอ้โฮฟังดูแล้วเนี่ยน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามอย่างมากนะคะเป็นการลดการนำเข้านะคะพลังงานหลักๆอย่างเช่นน้ำมันถ่านหินหรือว่าก๊าซธรรมชาติต่างๆแถมยังเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับพลังงานในบ้านเรา
ค่ะ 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 ค่ะ
กับพลังงานแสงอาทิตย์นี่แหละซึ่งมีความสะอาดไม่มีวันหมดที่สำคัญต้นทุนต่ำด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปร่วมงานกันได้นะคะในส่วนของงาน
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
Home Pro Expo นะคะวันที่ 14-23 พฤศจิกายนนี้นะคะเปิดโอกาสค่ะให้กับพี่น้องประชาชนได้ลองไปทำความรู้จักนะคะกับ Solar Roof ที่จะมาผลิตนะคะในส่วนของพลังงานให้เราได้ใช้ภายในบ้านซึ่งก็จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณแถมยังช่วยชาติได้อีกด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะค่ะ
วันนี้น่าเสียดายเวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเรียนเชิญท่านประธานใหม่นะคะวันนี้กราบขอบพระคุณนะคะท่านประธานวันดีกุญชรยาคงค่ะประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท
ค่ะ
SPCG จำกัดมหาชนค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมกับท่านประธานวันดีและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจได้ใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้กับรายการถอดสลักข่าวคืนนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ